อันนี้เขาเรียกว่าฮอร์โมนบ่นาง
จ้า
อ๋อ ยาเราไม่ต้องฉีดใช่ไหม
ไม่ต้องฉีด
อ๋อ ยาเราไม่ต้องฉีด ฉีดฮอร์โมน
ฉีดปุ๋ยเอา
ฉีดปุ๋ย นางปลูกกี่ไร่ปีนี้
ฮะ
นางปลูกเยอะไหม
แค่นี้แหละจ้ะ
อ๋อ ปลูกน้อยแท้
2 ไร่
เป็นการฉีดบำรุงนะคะ เป็นปุ๋ยนะคะ ปุ๋ยสำหรับกระเจี๊ยบ ที่แรกนึกว่าจะปลูกไปเฉยๆ อ๋อ มันมีการต้องใส่ปุ๋ยใส่อะไรด้วยเนาะ ปุ๋ยดอกบ่ลูก ปุ๋ยดอก ปุ๋ยผลนั่น ปุ๋ยนะ มันไม่มีแมงบ่นาง แมงไม่มีเหรอ
มี
อ๋อ ต้นมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะ เป็นกระดินไหม
มันหว่านหนาเกิน
อ๋อ หว่านหนาเกิน เออ มันแย่งพื้นที่กันหากิน <laughs> เออ หว่านหนาเกินก็ เออ เนาะ ก็เป็นการรักษาต้นกระเจี๊ยบให้ได้ผลอีกวิธีหนึ่งนะคะ โดยการฉีดยาบำรุงเนาะ หรือว่าปุ๋ยดอก ปุ๋ยผลเนี่ยเนาะ เสียงนกธรรมชาติร้องเนาะ ฉีดไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ ฉีดจนกว่าจะเสร็จนะคะ